คลอโรฟิลล์ของเราสะอาดนะครับ บริสุทธิ์ด้วย เหมือนคนผสมนะครับ
สะดุ้งสะดุ้ง
จะไปจุดที่ 3 จุดที่ 4 ต่อครับ ร่วมแรงแข็งขันคลอโรฟิลล์ชนิดน้ำเข้มข้นตราหนุ่มชล กล่องสีชมพูนะครับ เดินสายแจกอย่างเดียว แจกและก็แจก และก็แจก อ้าวลุงนภายกมือหน่อย คุณวินัยครับ มาครับ
มาค่ะ
ปภาวี
ค่ะ
สุรพี
มาค่ะ เด็กหญิงที่หลัง
สุศิลา
มาค่ะ
เจนจิลา
มันก็สระอะไรที่อยู่นี่
ลุงนภา พุทธพิมพ์ แล้วก็
มาเล็ก
หัวหน้าห้องครับ
เล็กหัวหน้าใหญ่โอ๊ย
คุณรัชตรี
ลุงเล็กลุงใหญ่ลุงเล็ก
สองคนรวมกันกับคุณสุรพีประมาณ100 กว่านะครับ
ไม่เน้นน้ำหนักค่ะ
คนที่ใหญ่กว่าเพื่อนในนี้ คุณวินัยนะครับ ใหญ่ทุกส่วน เอาร่วมแรงแข็งขัน
แล้วมันจะแกงเบิดแบบ